เบิ่งบ่อปลาดุกครับพี่น้อง สวัสดีครับ ลุงอุ๊ดขายต้นทุเรียนครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งบ่อปลาดุกครับ ผมเลี้ยงปลาดุกไว้ ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ บ่อน้อยๆเท่านี้ครับ ประมาณสองตารางเมตร เลี้ยงไว้ประมาณร้อยตัวครับนี่ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับว่ามันใหญ่ส่ำใดครับ เอาเหี้ยมันกินนะครับ มากินบ่ ปกติยามมื้อเช้ากินดีครับ ยามมื้อแลง บ่ค่อยกินครับ ระวังกินดีแล้วครับ ปลาดุกอายุประมาณเดือนนึงครับ ปกติก็ให้อาหารแต่ช่วงเช้าครับ ช่วงแลงบ่ค่อยให้ครับ มื้อละเที่ยครับ บรรยากาศยามแลงครับ มื้อนี้ แดดออกยามแลงครับเลาะ ห้าโมงกว่าๆแดดออกเหมือนมื้อแดดบ่ออกครับมื้อนี้ ยามมื้อเช้าสิอากาศสิเป็น หนาวๆอากาศเปลี่ยนครับ อากาศเย็นๆจักหน่อย แถวชลบุรีนะครับ อากาศ ประมาณนี้ครับบรรยากาศครับ อยู่แถวชลบุรีครับ อยู่ในบ้านครับ ข้างนอกครับอากาศข้างนอกครับ นี่ก็จะเป็นแสงแดดครับฝั่งตะวันตก แดดกำลังสิลงครับนี่ครับ อากาศประมาณนี้ครับบรรยากาศนะครับอยู่ในบ้านครับ ปลูกไว้ทุกอย่างครับแต่ว่ามันบ่ทันได้กินผลผลิตทันออกมาครับทันได้ครับ ก็มีแหน่นะครับปลูกทุกอย่างครับของกินได้ครับ ในบ้านในสวนครับนี่ครับ เลี้ยงปลาไว้กินนะครับนี่ บ่ได้เอาไว้ขายครับไปกิน เป็นแหล่งอาหารครับนี่ผักอีเลิศนะครับ ผักอีเลิศงามงามครับนี่ นี่ครับข่ากับหัวตะปลูกครับตะไคร้กับหัวตะปลูก นี่ครับ บรรยากาศ ยามมื้อแลงครับ อากาศดีๆครับกล้วยก็กำลังปลูกครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมครับ ขอบคุณ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณหลายๆครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับ กับช่องลุงอุ๊ดขายต้นทุเรียนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ดีเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ